หลังจากที่ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลอน แบบนี้เลย ลอนใหญ่ เป็นเส้นเลยนะคะ เรียงเส้นสวย layer สวย หมุนรอบให้ดู งานเช้าวันนี้นะคะ สวยมาก ค่ะ ชอบไหมลูก ชอบเนาะ ลูกค้าประจำนะคะ มาทำกับธนพรตลอดเลย หนูสะบัดไปมาให้เพื่อนๆชมด้วยว่า ถ้าสะบัดแล้วอยู่ไหม อยู่ทรงนะคะ ฉีดสเปรย์นิดนึงนะคะ อันนี้หลังจากฉีดแล้วก็จะ อัพให้เพื่อนๆชม ค่ะ ขนาดสะบัดยังอยู่ทรงเลยนะโอเคนะคะ สวย